สวัสดีครับ พบกับรายการโชว์สายนาฬิกาจากช่อง Watch2we นะครับ วันนี้ผมมีสายนาฬิกา ทำจากหนังจระเข้แท้เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมด 15 เส้นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาดูตัวจริงก็เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ลงไว้เดือน 7 ปี 2020 นะครับ ซึ่งเดือนนี้ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็เลยอยากจะ มาเสนอขายเนาะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือมาดูที่ร้านก็ได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ชุดละ 4,000 บาทนะครับ โอเค ทีนี้มันมีขนาดไหนบ้างครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่านาฬิกาของเราที่จะเอาไปใส่เนี่ยมันเท่าไหร่ครับสมมติว่าเพื่อนๆมีนาฬิกาแบบนี้นะ ยี่ห้ออะไรก็ช่างเถอะ ก็วัดข้างในมันนะครับ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะ วัดหูในมันนะครับ อย่างตัวนี้หูในมันประมาณ 22 มิลนะครับ 22 23 นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้สาย 22 มิลก็ได้หรือ 24 มิลก็ได้ครับ 24 มิลก็จะบากใส่นิดนึงก็จะสวยดีเนาะ แล้วก็ผมจะมี spring bar แถมให้แบบนี้นะครับ spring bar นะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็มี buckle ตัวนี้ให้ด้วยนี่ แบบนี้ buckle นะ buckle ตัวนี้เขาเรียกหัวเข็มขัดเนาะ จะแถมให้นะครับ อาจจะเป็นสีเงิน สีเงินด้าน สีเงินเงาอะไรก็ว่าไป หรืออาจจะได้สีทองก็บอกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีแถมนะ อันนี้เป็นของสมาร์ทวอทช์ผมใส่ไว้เฉย โอเคมา เรามาดูกันก่อน สมมุติว่าถ้าเรามีสาย นาฬิกานะ แล้วเรามาใส่ ดูนะ มันสวยขึ้นไหม อันนี้คือสายนาฬิกาแฮนด์เมด เห็นไหมว่ามันจะโค้งเข้ารูป ผมทำขึ้นมาให้มันโค้งเข้าข้อมือนะครับ อันนี้ก็ทำมาจากหนังจระเข้2ด้านเลยนะครับ แล้วก็ผมเลือกส่วนที่มันสวยที่สุด เห็นไหม นาฬิกาคุณดูหรูดูไฮขึ้นมาเลย พวกนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะ แบบสำเร็จรูปไม่มีขายนะครับ มันต้องเป็นงานแฮนด์เมดสั่งทำขึ้นมาเองเท่านั้นนะครับ โอเคมา เรามาดูที่ร้านแล้วกัน แล้วเวลาผมใช้เนี่ย ผมเลือกใช้หนังจระเข้2ด้านเลยนะครับ 4,000 บาทครับ จบข่าวเลย เข้ามาดูมาลองได้ ก็ส่วนใหญ่ที่ทำไว้ เซตล่างเนี่ยประมาณ 20 มิลนะครับ สายนาฬิกาคุณ 20 มิล 21 มิลอะไรพวกนี้ครับ 22 มิลใส่ได้หมดนะครับ เนี่ยพวกนี้เห็นไหมจะเขียนว่า 22 มา เรามาดูทีละเส้น ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ได้น้ำตาลนะครับ ต่อมาก็ สีดำได้ดำ เห็นไหมมันจะโค้ง มันจะปูดรับเข้าข้อมือเรา เห็นไหม แล้วนั้นมันจะโค้งเข้าข้อมือนะครับ ต่อมาก็สีน้ำตาลเข้มๆ นี่ แม้ผมเลือกใช้ตรงสันกลางมัน สวยไหม ตามห้างนี่เขาขายกันหมื่นสองหมื่นเลยนะสายพวกนี้ ผมขาย 4,000 บาท หนังจระเข้แท้งานแฮนด์เมด คือทำแบบพรีเมียมเลยครับ ไม่ได้แบบทำแบบกะโหลกกะลานะ อันนี้คือเย็บงานนี่ดีเลย เย็บดีฝีเข็มเนี่ยเป๊ะมากดูเห็นไหม แต่เย็บมือนะ ไม่ได้เย็บเครื่องนะเนี่ย แต่ดูฝีเข็มเองแล้วกันครับผม สวยไม่สวยก็ดูนะ แต่อันเนี้ยเจ๋งสุดๆเลย ตรงกลางมัน นี่หนังจระเข้นะครับ ไม่ใช่หนังงูนะ อ่ะ ต่อมาก็ ถึงไหนละ โอเค มีหมด 15 เส้นนะ ต่อมาเส้นนี้ ดำได้ขาว ก็เหมือนกัน สวย นี่ก็น้ำตาลอ่อน นี่ น้ำตาลอ่อน มาสีดำได้ดำไอ้ดำได้แดงแล้วก็น้ำเงินได้นี่ร้านเราก็อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์รามนะเข้ามาดูได้เลย โอเคต่อมาอันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ24 มิล ก็มีสีเขียวสีน้ำตาลนะครับ ตาลอ่อนน้ำตาลเข้มพวกนี้ เดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้ดูสายก็ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้หมดนะพวกนี้ นี่ก็เป็นสีเขียวนี่สีก็ดำไอ้สีน้ำตาลเข้มได้แดงนะครับ ความยาวก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูความยาวกันนี่ความยาวก็วัดจากตรงนี้ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน วัดเป็นเซนนะ โอ้ดูดิ12โอ้กับ12เซนครึ่งอ่ะ ส่วน ไอ้ฝั่งสั้นเนี่ย8เซนนะครับก็รวมกันก็เกือบ20แล้ว ข้อมือใคร18 19 20เนี่ยก็ใส่ได้อยู่ ส่วนใหญ่ผู้ข้อมือผู้ชายนะจำไว้เลยนะครับ18มิล16 17 18เนี่ยประมาณนี้19เต็มที่ นะ แต่พอวางรวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเท่าไหร่นะดูกันนะ แต่มันได้อ๋อแต่วางรวมกันมันเป็น20กว่าแต่ นาฬิกาเราก็ประมาณ 5-6 เซนก็ประมาณนู่นน่ะ22 23ก็ใส่ได้หมดครับไม่ต้องห่วงเลยมาลองได้มา เข้ามาลองได้เลย อันนี้พูดเหมือน ขายกางเกงเลยนะจริงไม่ใช่ขายกางเกงนะวันนี้มาขายไอ้ สายนาฬิกานะครับ ผมก็เป็นช่างซ่อมนาฬิกาด้วยนะครับแต่บางทีก็พูดแบบฮาๆเนาะ เราอย่าไปจริงจังอะไรมากอย่าไปแบบใช้ศัพท์เทคนิคผมใช้แบบว่า เป็นคำพูดเข้าใจง่ายๆจะไม่ค่อยใช้ศัพท์เทคนิคเหมือนกับช่างทั่วๆไปหรอก โอเคอ่ะมาจบแค่นั้นแหละครับวันนี้เสนอขายสายจระเข้15 เส้นวันนี้ทำไว้เดือนกรกฎาคมปี 2020 มีอะไรก็โทรมาได้นะแอดไลน์มาได้เบอร์โทรก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่ช่องได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมใช้ชื่อช่องว่า Watch2we Studio โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ